เคารพ ผมนายคารมพลพรกลางในฐานะสมาชิกรัฐสภา ต่อร่างพระราชบัญญัติ กำหนดระยะเวลาดำเนินงานในกระบวนการยุติธรรมพศ ต้องขออนุญาตเรียนว่า ต้อง ขออนุญาตที่จะอภิปรายเพื่อแสดงความคิดเห็น เนื่องจากกฎหมายฉบับนี้นี่ พอขึ้นชื่อ เราก็สงสัยแล้วครับว่า ชื่อร่างบัญญัตินี้ ตั้งขึ้นมาเพื่อให้มันช้าลงหรือว่าเร็วขึ้น หรือว่าเป็นข้ออ้าง ในการให้ ราชการปฏิเสธได้ว่าอยู่ระหว่างดำเนินการ บ้านผมเนี่ยครับผมคนจังหวัดเลยครับเขาไม่เขาไม่เข้าใจหรอกครับชื่อร่างท่านคืออะไร เขาสนใจว่า เวลาไปแจ้งความทำไม เวลาเขาแจ้งความทำไมมันช้าคดีทำไมเขาช้า ท่านอำนวยนิมโนขออนุญาตพูดผ่านท่านประธานไปซึ่งเป็นตำรวจ เป็นกรรมการปฏิรูปประเทศ บ้านผมก็สนใจครับว่า เวลาดำเนินคดีในศาล เฮ้ยทำไมมันเร็วจังแต่เวลาไปขอเงิน คืนหลักประกันคืนทำไมมันช้า เขาสนใจแค่นี้แหละครับ ต่างคนที่เรานั่งอยู่นี้ก็ รัฐธรรมนูญบอกว่าเรามาจากประชาชน เราใช้อำนาจผ่านสภาผ่านศาล ผ่านคณะรัฐมนตรี จริงๆแล้วรัฐนี่ มีอำนาจเยอะไป ท่านประธานเป็นนักกฎหมายซึ่ง เป็นประมุขมาทั้งไม่เป็นเฉพาะประธานศาลฎีกา ท่านประธานรู้ไหมครับว่าอำนาจรัฐที่มันเยอะเนี่ย มันต้องลดลงให้ประชาชนเขาเข้าถึง ความเข้าถึงอำนาจเป็นเรื่องที่สำคัญ ต้นทุนของคนเป็นเศรษฐี กับต้นทุนของคนคนเป็นชาวนาอย่างบ้านผม ต่างกันครับ เพราะฉะนั้นกฎหมายฉบับนี้มีเยอะมาก เท่าที่ศึกษามากับเท่าที่มีประสบการณ์ในการทำงาน ประเด็นแรก ผมไม่แน่ใจครับ ในมาตราห้า การเขียนถึงหน่วยงานต่างๆก็ดีแต่ก่อนจะไปมาตราห้าขอพูดถึงมาตราสามท่านประธาน มาตราสามนี่ครับ ผม เป็นคนที่ไม่ชอบจะไปกันแนะกันแหนใครครับแต่อยากถามนิดนึงว่าท่านรัฐมนตรีกับท่านผู้มาชี้แจงว่าผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ที่จะได้รับประโยชน์จากกฎหมายฉบับนี้ เขียนในรัฐธรรมนูญได้ครับเวลามีคดีอาญาถ้าไม่มี ทนายต้องจัดหาทนายให้ ถูกไหมครับถ้าเปิดดูได้ คนยากจนต้องจัดหาแต่ว่าทำไมความเห็นของ สำนักงานอัยการสูงสุดผมอ่านโดยละเอียดครับเมื่อคืนกลับจากร้อยเอ็ดมาก็รีบอ่านเพราะสนใจกฎหมายฉบับนี้และขอเป็นกรรมาธิการท่านประธาน แต่พอมาถึงชั้นนี้ คนที่เกี่ยวข้องแค่แจ้ง ว่าคดีเขาคืบหน้าช้าเร็ว อัยการตัดออก แล้วก็ไม่เขียนไว้ อันนี้ขอคำชี้แจง ตัดเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า คนที่อยู่บ้านนอกนี่ครับ คนที่ทำนาท่านประธานคนที่เลี้ยงสัตว์ ที่เขาเขาไม่มีความรู้นี่ถ้าเขาจะตั้งทนายทนายก็มีหลายอย่างทนายที่ขอแรง ทนายที่เขาช่วยเหลือคนจริงๆที่อยู่ทางสื่อบางคนเขาก็ทำให้ขบวนการที่ทำเร็วขึ้นนะครับ คดีรถชนคุณหมอตายนี่นะครับ ท่านประธานรู้ไหม ไม่ได้เกิดจากการตรวจสอบในกระบวนการยุติธรรมเองคือตำรวจนะครับ ผมคนบ้านนอกครับแต่ผมสนใจผมเป็นกรรมาธิการคมนาคม แต่ที่สังคมเขาทราบท่านประธานรู้ไหมจากสื่อครับ ผมไม่แน่ใจว่าที่ท่านเขียนไว้ในกฎหมายฉบับนี้ออกมาในเจตนาดีผมเข้าใจแล้วก็ผมก็รับหลักการพูดล่วงหน้าเลยว่ารับหลักการ แต่รายละเอียด มันมีอะไรที่เป็น ข้อสงสัยเยอะมากหนึ่ง ท่านเขียนไว้ซะดีแล้วท่านมามีข้อยกเว้น ข้อมูลความลับทางท่านราชการท่านประธานที่เคารพก็มีอยู่ในรัฐธรรมนูญ เปิดเผยได้เว้นแต่ความมั่นคงของรัฐและความลับทางราชการ กฎหมายนี้จะแก้ยังไงครับ ต้องฝากท่านผู้ชี้แจงให้ตอบนิดนึง นอกจากนั้น รายงานสามปีท่านประธานด้วยความเคารพ ปีหนึ่งก็เกินไปแล้วครับ สามปีจะแก้อะไรได้ครับสมมุติว่าความล่าช้านั้น ผมไม่ใช่คนเจ้าสมบัติสำนวนครับแต่มันช้าจนชาวบ้านเขาเอื่อมละอา ที่หลายคนพูดถึงกระบวนการยุติธรรมที่เขารู้สึกว่า เขาบอกว่าเขาไม่รับความเป็นธรรมท่านประธานหลายคนบอกว่าทำไมเวลาเรื่องของเขาเร็ว เรื่องที่จะกระทำกับเขาเร็ว คนในประเทศมันมีสองอย่าง คนที่ผิดแล้วไม่รู้ว่าตัวเองผิด กับคนที่เขาไม่ผิดแล้วเขาถูกกระทำความรู้สึกในการอยากจะรู้ความคืบหน้าต่างกัน นี่คือสิ่งที่ผมจะขอตั้งข้อสังเกตในเวลาที่ผมจะใช้เวลาให้พอพอดีกับสิ่งที่ท่านให้นอกจากนั้น ผมอยากเรียนท่านจริงๆครับ ยกตัวอย่าง การประกันตัวในศาลนี่ศาลมีอิสระ ตามรัฐธรรมนูญ ท่านจะก้าวล่วงเขายังไงครับ จะก้าวล่วงอย่างไรในเมื่อเขาพิจารณาอยู่ยังไม่เสร็จผมเชื่อว่าเรื่องนี้ผมเคยทำงานกฎหมายมันก็เป็นเรื่องที่จำเป็นบางทีก็บีบไม่ได้เพราะฉะนั้นกฎหมายฉบับนี้ผมกลัวเหลือเกินครับจะเขียนแล้วเนี่ยจะกลายเป็นว่าเป็นข้ออ้าง อาจจะกลายเป็นข้ออ้างแล้วก็เป็นข้ออ้างที่ไม่ผิดกฎหมาย ข้าการท่านประธานครับ ข้าราชการมีกฎหมายที่เขียนกำกับคือมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดประมวลกฎหมายอาญา ปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติโดยมิชอบถ้าเขียนกรอบขึ้นมา แล้วอยู่ในกรอบที่เขาทำเขาไม่ผิดนะครับ ให้เวลาเขาเดือนหนึ่งเขาถึงจะตอบ อยู่ในเดือนนี่เขาไม่ปฏิบัตินะเขาไม่ได้ละเว้นนะครับ เพราะฉะนั้นกฎหมายฉบับนี้เป็นกฎหมายปฏิรูปประเทศ เราอย่าเห่อตามปฏิรูปประเทศเราก็ต้องมองประชาชนเป็นหลักสุดท้ายจริงๆจึงบอกว่า ผมอยากจะเรียนว่าการที่จะให้กระบวนการเข้าถึงนี่ทุกอย่างมันต้องกระจายอย่างผมเคยบอกว่าบ้านผมควรมีศาลจังหวัดสุวรรณภูมิ เพื่อให้เขาไปถึงไม่ต้องไปไกลอย่างเงี้ย ผมก็ยังไม่เห็นได้รับคำตอบที่ชัดเจนจากการตั้งกระทู้ถามในสภาสุดท้ายจริงๆก็ด้วยความเคารพแล้วก็เห็นถึงเจตนาหลักการเบื้องต้นก็ถือว่าดีครับแล้วก็ไปได้แต่ว่าในชั้น กรรมาธิการคงมีการแก้ไขเยอะกราบขอบคุณท่านประธานที่ได้ให้โอกาสในการ ติติงแล้วก็ในการเสนอแนะขอบคุณท่านประธานอย่างสูงครับ
ครับท่านสมาชิกครับ